สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทย 1 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะยังอยู่ที่บทความเรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีค่ะ หลังจากบทเรียนที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับทุกข์ของชาวนาในบทกวีนะคะ เกี่ยวกับที่มาที่ไปของเรื่อง เกี่ยวกับพระราชประวัติของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เกี่ยวกับลักษณะคำประพันธ์ แล้วก็เนื้อเรื่องย่อไปแล้วนะคะ รวมถึงได้ฟังเพลงเปิบข้าวนะคะ ซึ่งเป็นผลงานบทกวีของคุณจิตรภูมิศักดิ์นะคะ โดยมีนักร้องเนี่ยเขานำไปใส่ทำนองแล้วก็นำมาร้องเป็นเพลงค่ะ เด็กๆก็ได้ฟังไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในบทเรียนนี้นะคะ ก็จะเป็นการพูดถึงคุณค่าของเรื่องนี้กันค่ะ ต่อมานะคะจะพูดถึงหัวข้อใหม่นะคะ ก็คือคุณค่าของทุกข์ของชาวนาในบทกวีนั่นเองค่ะ สำหรับคุณค่าด้านที่1นะคะ จะเป็นคุณค่าด้านเนื้อหาของเรื่องค่ะ คุณค่าด้านเนื้อหาข้อที่1นะคะ ก็คือกลวิธีในการแต่งค่ะ สำหรับบทความนี้นะคะ จะมีการลำดับเรื่องที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนนะคะ เป็นงานเขียนประเภทบทความที่มีส่วนประกอบของบทความอย่างครบถ้วน ในงานเขียนจริงๆนะคะ จะมีจำนวนหน้าอยู่ประมาณ2หน้าด้วยกันนะคะ แต่ว่าก็มีส่วนประกอบของงานเขียนบทความที่ดีค่ะ ครบถ้วนนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับส่วนที่1นะคะ องค์ประกอบส่วนที่1ของบทความก็คือต้องมีส่วนนำค่ะ สำหรับส่วนนำในเรื่องนะคะ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ได้กล่าวถึงบทกวีของคุณจิตรภูมิศักดิ์นะคะ ที่ทรงได้ยินมาในอดีต นำมาประกอบในการเขียนบทความค่ะ ก็คือเป็นการเปิดนะคะ เหมือนกับที่คุณครูให้เด็กๆฟังเพลงก่อนที่ จะไปดูเนื้อเรื่องย่อค่ะ ส่วนประกอบที่2นะคะของบทความก็คือเนื้อเรื่องค่ะสำหรับเนื้อเรื่องนะคะพระองค์ทรงเขียนวิจารณ์การนำเสนอบทกวีของทั้งคุณจิตนะคะแล้วก็คุณหลี่เชิญนะคะ ดังตัวอย่างที่ครูยกมานะคะสั้นๆบอกว่า ชวนให้คิดว่า เรื่องจริงๆนั้น ชาวนาจะมีโอกาสไหมที่จะล้ำเลิกกับใครๆว่า ถ้าไม่มีคนที่คอยเหนื่อยยากตรากตรำอย่างพวกเขา คนอื่นๆจะเอาอะไรกิน สำหรับส่วนประกอบสุดท้ายนะคะของบทความก็คือส่วนสรุปค่ะ มีส่วนนำมีเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็ต้องมีสรุปนะคะ ในการสรุปความนะคะ พระองค์ทรงสรุปเพียงสั้นๆค่ะ ด้วยการตอกย้ำนะคะ ความทุกข์ยากความลำบากของชาวนาค่ะ ดังตัวอย่างที่ยกมานะคะ บอกว่า ฉะนั้นก่อนที่ทุกคนจะหันไปกินอาหารเม็ดเหมือนนักบินอวกาศ เรื่องความทุกข์ของชาวนา ก็คง ยังจะเป็นแรงสร้างความสะเทือนใจให้แก่กวียุคคอมพิวเตอร์สืบไป กวียุคคอมพิวเตอร์ก็หมายถึงยุคพวกเราเนี่ยค่ะที่มีการใช้คอมพิวเตอร์เมื่อก่อนเนี่ยนักเขียนเนี่ยเขาต้องเขียนเองใช่ไหมคะหรือว่าต้องพิมพ์ดีดใช่ไหมแต่ทุกวันนี้เขาก็ใช้คอมพิวเตอร์แล้วนะคะรวมถึง คนเราเนี่ยเราสร้างนวัตกรรมใช่ไหมคะเราผลิตอาหารสำหรับนักบินอวกาศได้แล้วต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะสร้างอาหารที่แบบว่า มันมีพลังงานสูงนะคะแล้วก็มีประโยชน์ต่อมนุษยชาติเนี่ยสืบๆไปแต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานกี่ปีกี่สิบปีร้อยปีเนี่ยความทุกข์ของชาวนาเรื่องนี้ค่ะมันก็ยังจะมีผลมีอิทธิพลต่อจิตใจมีความสะเทือนใจให้แก่คนที่ได้อ่านได้ฟังอยู่เสมอ นั่นเองค่ะ ในส่วนของการอธิบายนะคะ พระองค์ทรงให้ความรู้เชิงวรรณคดีเปรียบเทียบนะคะ โดยการเทียบระหว่างกวีไทยแล้วก็กวีจีนนะคะ ดังตัวอย่างนะคะบอกว่า เทคนิคในการเขียนของหลี่เชิญกับของจิตต่างกันคือ หลี่เชิญบรรยายภาพที่เห็นเหมือนจิตรกรวาดภาพให้คนชม ส่วนจิตใช้วิธีเสมือนกับนำชาวนามาบรรยายเรื่องของตนให้ผู้อ่านฟังด้วยตนเอง โดยบทกวีของคุณจิตรภูมิศักดิ์นะคะ จะใช้วิธีการบรรยายเสมือนว่าคุณจิตรเนี่ยเป็นชาวนาคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องการที่จะออกมาพูดกับคนที่ได้ทานข้าวนะคะ ผู้บริโภคนะคะว่าชาวนาเนี่ยมีความทุกข์ยากลำบากขนาดไหนกว่าจะได้ข้าวแต่ละเมล็ดนั่นเองค่ะ ส่วนบทกวีของคุณหลี่เชิญนะคะ จะเป็นการบรรยายภาพจากการเห็นชีวิตชาวนานะคะ จริงๆแล้วคุณหลี่เชิญเนี่ยเขาเป็นข้าราชการ นะคะ ก็คือ ไม่ทราบหรอกค่ะว่าทำอะไรแต่ว่าได้มาเห็น นะคะว่าชีวิตชาวนาเนี่ยเป็นแบบนี้มีความเหนื่อยความทุกข์แบบนี้ ก็เลยต้องการที่จะเขียนบทกวีขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นๆได้รับรู้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ไม่ว่ากวีทั้งสองท่านนะคะจะนำเสนอรูปแบบไหนก็ตามไม่ว่าจะต่างกันนะคะ แต่ใจความสำคัญของเรื่องเนี่ยทั้งสองท่านนะคะต้องการที่จะสื่อให้ทุกๆคนนะคะได้เห็นถึงสภาพชีวิตของชาวนา ไม่ว่าจะเป็นชาวนาไทยหรือว่าชาวนาจีนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเมื่อพันปีที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อ 60 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามนะคะ ชาวนาเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ ประสบแต่ความทุกข์ยากความลำบากยากเข็ญอยู่เหมือนเดิมไม่ต่างกันเลยค่ะ หัวข้อต่อมานะคะก็คือคุณค่าด้านสังคมค่ะ สำหรับบทความเรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีนะคะ คุณค่าด้านสังคมที่ได้จากเรื่องนะคะ ก็จะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า สภาพชีวิตของชาวนานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ ที่ไหนบนโลกก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนจีน ไม่ว่าจะเป็นสมัยไหนก็ตามนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่มีความยากแค้น มีความลำบากลำเค็ญ เช่นเดียวกันเหมือนกันหมดนั่นเองค่ะ และแนวคิดสำคัญของเรื่องนะคะ พระองค์ทรงเขียนไว้ว่า แม้ว่าในฤดูกาลนั้น ภูมิอากาศจะอำนวยให้พืชพันธุ์ธัญญาหารบริบูรณ์ดี แต่ผลผลิตไม่ได้ตกเป็นประโยชน์ของผู้ผลิตเท่าที่ควร ในการทำนานะคะ เราก็จะต้องเลือกทำในฤดูที่เหมาะสมใช่ไหมคะ เพื่อผลผลิตเพื่อประโยชน์ของคนที่ทำนาให้ได้มากที่สุด แต่ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำนาในฤดูกาลที่เหมาะสม สภาพภูมิอากาศภูมิประเทศดีมากนะคะ แบบว่าข้าวเนี่ยเจริญเติบโตดีมาก แต่บางครั้งเนี่ย มันก็มีปัจจัยอื่นๆจากภายนอกเข้ามาแทรกแซงทำให้ชาวนาเนี่ยเสียสิทธิประโยชน์ เสียผลประโยชน์ไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าตอนนั้นนะคะเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีการพยุงหรือว่าประกันราคาข้าว แบบเนี้ยชาวนาก็จะไม่ได้เงินในการทำนาคือทำไปแล้วก็ได้เงินนิดเดียวอะเลิกทำดีกว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าแบบนี้ค่ะซึ่งอันนี้มันเป็นปัจจัยภายนอกที่เหนือการควบคุมคือชาวนาไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้อยู่แล้วว่าต้องขายข้าวได้ราคานี้นะแบบว่าจะต้องแบบว่านู่นนี่นั่นคือชาวนาไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้ค่ะมันเป็นนโยบายของรัฐบาลเป็นนโยบายทางเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ค่ะสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่บีบให้ชาวนาเนี่ย ไม่ได้ประโยชน์จากการทำนาสุดท้ายเนี่ยชาวนาก็เลยต้องไปทำงานโรงงานหรือว่าไปกรุงเทพไปทำงานรับจ้างกรรมกรอะไรแบบนี้เพื่อให้ได้เงินเพราะว่าถ้าสมมุติว่า ปลูกข้าวแล้วมันไม่ได้เงินมันมีแต่เสียค่ะก็ไม่รู้จะทำไปทำไมถูกไหมคะไปทำอย่างอื่นเนี่ยน่าจะดีกว่าทำให้คนเนี่ยเลือกที่จะทิ้งอาชีพชาวนาไป นะคะเพราะว่ามันมีแต่ความแบบว่าเหนื่อยนะมีความยากลำบากแบบนี้นี่เองนะคะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยพระองค์ไม่ได้เขียนไว้นะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยจะต้องแก้ยังไงก็คือในเรื่องเนี่ยไม่ได้มีการบอกไว้นะคะเพียงแต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงปัญหาว่า บางทีปัจจัยอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นการบีบให้ชาวนาเนี่ย ต้องเขาเรียกว่าต้องแบบว่าเหนื่อยจะต้องแบบเครียดนะคะและสุดท้ายเนี่ยในเมื่อชาวนาทำนาแล้วมันไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้ผลเท่าที่ควรเนี่ยชาวนาเขาก็เลิกที่จะทำนานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเราในฐานะที่เป็นผู้บริโภคนะคะเราก็จะต้องตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพชาวนานะคะรวมถึงอาชีพต่างๆด้วยเพราะว่าทุกอาชีพนะคะล้วนมีผลต่อการดำรงชีวิตของเรานะคะไม่ว่าอาชีพใดก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดหายไปนะคะหรือว่าเขาหยุดทำงานเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ย่อมส่งผลกระทบต่อเราแน่นอนนะคะแล้วก็รวมถึงคนอื่นๆในสังคมด้วยนะคะ สำหรับบทเรียนนี้นะคะคุณครูก็มีใบงาน1ใบมาให้เด็กๆทำนะคะก็คือใบงานที่3เรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีค่ะ โดยคุณครูนะคะจะให้นักเรียนหาเพลง1เพลง ยกเว้นเพลงเปิบข้าวนะคะไม่ให้เอานะมันซ้ำแล้วโดยให้เขียนชื่อเพลงศิลปินที่ร้องเพลงนะคะแล้วก็เนื้อเพลงลงมาในกระดาษนะคะใครจะร้องก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะเมื่อได้เพลงมาแล้วเนี่ยให้ตอบคำถามเกี่ยวกับเพลงเพลงนั้นนะคะเช่นตอบความเหมือนแล้วก็ความต่างนะคะว่าเพลงนี้ ต่างจากเนื้อหาในทุกข์ของชาวนาในบทกวีอย่างไรหรือว่าเพลงนี้เหมือนกับเนื้อหาของทุกข์ของชาวนาในบทกวีอย่างไร รวมถึงคำถามข้อที่4นะคะ นักเรียนเนี่ยมีความคิด มีทัศนคติ มีความรู้สึกอย่างไรกับอาชีพชาวนา ถ้าให้เลือกได้อยากจะเป็นชาวนาหรือไม่ ลองตอบคำถามดูนะคะ สำหรับบทเรียนนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ใน 1 สัปดาห์จะมี 2 คาบใช่ไหมคะสำหรับคาบที่ 2 นะคะ เราจะมาเจอกัน จะเป็นการเรียนสดนะคะ ก็ขอให้เด็กๆเนี่ยเตรียมใบงานมาด้วย นะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอให้เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ